สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุบองสุบอลกันแล้วกันครับสวัสดี FC พันเตาหากินเลาะทุ่งน้ำเนยกันแล้วกันครับวันนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้เฮาพอกันที่ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะพี่น้อง วันนี้นี่ครับน้ำลงแห้งครับพี่น้องวันนี้สิ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมครับเท่าแรกของปีเลยครับวันนี้มาใส่โดนแล้วนะครับวันนี้ก็มาพร้อมพานเฟียครับผม
ครับผมพานเฟียหากินเลาะทุ่งครับผม
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไม้กันเลยครับพี่น้อง ตามมาครับ
ไม่ดีเลย
โอ้ไม้ แล้วไม้รับพี่น้องเอ้ย
ไม้เด็ดครับพี่น้อง
ครั้งแรกของปีนะครับนี่ ว่าได้มาใส่โดนแล้วนะครับพี่น้องตั้งแต่น้ำขึ้นพุ่นเนาะ
บรรยากาศก็เป็นใจครับบ่ฮ้อน
วันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย
นี่ครับ วิธีการใส่ก็คือเก่าเลยครับพี่น้อง แกะเอาแต่หัวมัน แบบนี้แหละครับนี่พี่น้อง นี่แหละครับ พันไว้น้ำครับจักหน่อย เรียบร้อยครับ
ไปครับตามพันเตาไปเลยครับ
เครื่องปลาไปเที่ยวนี่ แฟน
เสียงปลา ย้อนในหอดดินเลยบ่
หอดดินเลยครับ
เสียงปลาบอนพี่น้อง
สวบแล้วครับเสียงสวบแล้ว
ครับเอาใส่ตามปุ่มยานี่สิละครับ
ตามไม้ปลาหญ้าสิละครับพี่น้อง ไม่ค่อยมีหอยวะข้างเชื่อ
พวกหมอน้ำเงาแม่
น้ำเย็นๆบางทีมัน
เป็นไข่แดงๆวะ
ไม้งานนี้ ครับหลังจากเศร้ามีแห้ง พักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็ พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับพี่น้องนี่ครับ ไม้เท้าใส่มาจากทั้งปูนเนาะ บรรยากาศ รวมๆครับ ปลาผักบุ้งครับพี่น้อง
เป็นหลายครับงาม
อู้เสียงบโด อู้ปลาแลน พันเฟีย หลุดเมืองน้ำกันครับพี่น้อง
มันมาใส่ปลาโดแล้วครับพี่น้อง
เป็นทางใส่ละพันเฟีย บ่ หลังแรกบ่ถือครับ
ไปยังนะคุณ
พยายามผมกันบ่ คุณนก ไปครับ หลุดน้ำกันต่อเลยครับพี่น้อง มีปลากินเบ็ดให้บ่ครับ ปีนี้บ่คือปีที่แล้วเนาะ
ใส่บอลเลยครับ
ปลาบ่ค่อยบ่อนปานใดครับ ปีที่แล้วนี่ ใส่แล้วน้ำบ่ทันเลยครับ ใส่เบ็ดอยู่ใส่ละพานเฟีย คือโยนไม่ยังกินเบ็ดเลย
ดีเลย
กูไว้คนละ นี่ค่ะมีปลากินเบ็ดพอเนาะพี่น้องเลย มีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเนาะมื้อนี้ ปลานิ่นบ่มันแล่นพุ่น หลังนี้เด้ เป็นจังไดครับ สายเชียงอยู่พันเฟีย สายเชียงอยู่สายเชียงอยู่
ยกเลยบ่
เออจงเบิ่ง ตามสายไปเลย นะครับให้พันเฟียลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง สายเชียงอยู่ครับ หลังนี้ ไปอยู่หรือบ่อยู่บ่ฮู้ครับ
บ่ดีนะ
บ่ดินบ่ อยู่บ่ ตามสายไปเลยครับ
ตาย
ก็ถือบ่ขาดปากบ่เห็นหน่วยเบ็ดหรอบ่ ขาดปากครับพี่น้อง
หูได้บ่
ดูเลย ขาดปากบ่ขาดพี่ สายเชียงขึ้นเลยขาดปาก
ไปป่ะ
ขาดปากพี่น้องขาดปาก
ขาดปาก
หลังนี้ขาดปากครับ บูเบ็ดใหญ่เอาไปอยู่
หลายสีเลยวะ
เสียดายครับเดี๋ยวรุ่นหลังก็ไปต้องการเลยพี่น้อง
ต้องใส่อะไรอีกหลายหลังอยู่ครับ
มีดินแล้วคันนี้
พันตาวาดินครับ
มีเสียงดินอยู่คันนี้
โอ้โหนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
เอาเลยครับ เอาแล้วครับแต้มแรกแหกมาเข้ามาเลยครับ
ใส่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 
เสียไปเสีย
โอ้โห
โอ้โห
ใส่สวยใส่สวย
ใส่สวยใส่สวยโอ้กินลึกกินลึก ใส่สวยอยู่ครับ แต้มแรกแหกมาเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่มีแต้มนี่ให้เห็น ปีนี้มันเหี่ยมแห้งครับปลามันบ่ค่อย แต่คักขึ้นสุปีครับ
โอ้
ใส่สวยอยู่
ใส่น้ำยาขนมเส้นครับ
ใส่สวยใส่สวยสมมันดินอยู่เนาะ อร่อยครับ แต้มแรกแหกมาครับผม
ครับ เดินไปชมหลังต่อไปครับ
ตามหลังต่อไปน้ำกันเลยครับ ปลากินเบ็ด
เป็นไงพาน สายเข่งพี่น้องพานว่าสั่น
ตัวอยู่ว่าเท่านั้นละ
เบ็ดเฮาบ่ค่อยดีไหมครับ
เก่า
จะเบ็ดเก่าบ่ได้เปลี่ยนเบ็ดปานใด
โอ้มาดูดอกฟันเพีย
ขาดปากอีกแล้วโอ้ขาดปากหลายหลังแล้ว
เป็นเก่านะครับบ่ทันได้เปลี่ยนเบ็ด
นี่ครับกับบรรยากาศร่วมๆครับน้ำก็หลาย
อันนี้หลายอยู่พี่น้อง
เป็นไงพาน
สายเข่ง
สายเข่งอีกแล้วพานตะวันสายเข่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวครับไปเบิ่งกันครับคือบ่ ดินบ่
เดี๋ยวครับกำลังตามมัน
ตามพานเตากำลังตามครับ สูมือบ่
อู้ตายครับพันเพีย ตายตายตาย นี่ครับ
โอ้ ใส่
ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง ตายครับ ขึ้นทันใจว่าไร
ผักบุ้งมันหนา
ตามกินแบบนี้เองเนาะไม้แบบนี้ครับ
ไว้ไว้ใจแต่แมนซิตี้ยังแพ้เนาะ
โอ้ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง
ไปปิงปน
ปนครับ ใส่งามๆเลยปลา อันนี้เลย กินเลิกสำนะ ปรับให้โค
ไปหลังต่อไปพี่น้อง
ส่วนหลังต่อไปต้องกันเลยครับ
ครับ ไม้หนีผ่านเตาขึ้นมาเด็ด ไปชมมือครับ ไม้อุ้มนี่นะครับ เห็นไหมผ่าน
บ่
บ่คือเลยบ่
บ่ถือคันสายย้อน
สายย้อนๆเนี่ยบ่ถือเลย
ย้อนๆนี่ถือ
ต่อไปครับ
หลังต่อไป ขาเข่งๆทั้งแม่น ย้อน
เป็นไปทางนี้
หลังนี้ครับ
หลังนี้นำกันพี่น้อง
เก็บไปก่อนครับ โอเค โอ้ขาดปากอีกแล้ว
ขาดปากอีกแล้วพี่น้อง
โอ้กิน
ครับตามท่านเตาไปครับ กันพี่น้อง ตามในบ้านหลังนี้ สอนแต่อย่างบ่อยู่เด้อพี่น้องเลย
ของเล่าครับ
นี่ ว่าบ่มีแม่บ้านให้ได้กิน
ไป หลุมกันต่อครับ
ลุย
เงี้ยครับ อะไรครับ พี่น้อง
อยู่โดนมาเลยครับพี่น้องฝนก็ไล่มาแล้ว
โอ้ดึง นี่คือ หกพี่น้อง ใส่ไปหกเพลงหลังหนึ่ง โอ้ ยังคือถึงไป ไปเรื่อย โอ้ดึงไปมาทำกินไหมกำลังขาบไปไหม อ๋อ ขับเมียไปซื้อไหม หยามหนาให้หด โอ้ทางฟ้ามืดตื่น
บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับพี่น้อง สายฝนกำลังมา ฟ้าแหละ ครับ ตามกันไปตามพัดต่อไป
โอ้หาข้างนอกปิด เอา เมียเสย ยังกินเยอะหมด
ไหนพาน ดิ้นบ่
บ่ดิ้นวะ
บ่ดิ้น ขาดปากอีกบ่
เอ้า
บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง
ขาดปาก
สงสัยต้องได้เปลี่ยนเบ็ดใหม่คือว่าน่ะ เบ็ดบ่คม หลังนี้ขาดปากครับ
เอ้า จมอีหลีเลย โฟมจม โฟมจมเลยพี่น้อง
ครับ โฟมจมเลยครับ โอ้
นั่นน่ะ โฟม
เห็นไหมครับ
จมเลย
จมเลย ไปครับ เอา
บ่ดี
สูงมือบ่ เอา
เอ้า เอาคือจมเขาแท้
บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง สามหลังแล้วครับ โฟมจมแต่ว่าบ่ถือ บ่อยู่ เข่งอยู่พี่น้อง เป็นยังไง
ใช่เหรอ เออ บ่อยู่แล้ว
บ่อยู่อีก
เบ็ดมาติ
บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง
บ่อยู่แล้วครับ ปลามันกินเบ็ดบ่ อย่างไร ไปหลัง ครับ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยหมานเนาะครับ ได้สองแต้มกับงามๆอยู่ครับ โอ้ ห่างหายไปโดน บ่ค่อยมา บ่ค่อยได้มาโดนเนาะครับ ปีนี้ถือว่าปลากับบ่ค่อยหนาคือปีที่แล้วเนาะครับ นี่ครับ ผลงานครับ ถือว่าสองแต้มก็งามๆอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบหากินเลาะทุ่งให้พรานเต่ากับทีมงานได้เลยครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุขุสุขคนกันแล้วกันครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำแน่กันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่ากับพรานเฟียก็ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ เมือบ้านก่อนพี่น้อง ฝนสิฮ่ำ
มืดตื้อว่าเลยครับตั้งคุณ